ชาวราศีพิจิกทุกท่านช่วงนี้ก็ใกล้จะผ่านเดือนตุลาคมแล้ว ต่อจากนี้ไปดวงชะตาของท่านนั้นก็จะเข้าสู่ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สำหรับท่านที่ผ่านมาในช่วงก่อนนั้นบางคนก็มีโชคมีลาภบางคนก็อับโชคอับลาภในช่วงของเดือนที่แล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาราศีของแต่ละบุคคล บางคนก็ได้รับบทเรียนกันมาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เราได้มาต่อสู้กันต่อไป ซึ่งคำโบราณก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าต้นไม้ล้มนั้นก็ข้ามได้แต่ถ้าหากคนล้มนั้นห้ามข้ามเพราะว่าบางคนเคยยากจนเคยล้มลุกคลุกคลานมานับไม่ถ้วนในช่วงก่อนนั้นแต่ในช่วงต่อไปเขากลับรวยได้ ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกทุกท่านที่มีจิตใจเข้มแข็งนั้นก็ขอให้ท่านลุกขึ้นต่อสู้ต่อไปเพราะว่าดวงชะตาของท่านภายในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้น จะเป็นโชคเป็นลาภอีกต่างหากบางรายชาวราศีพิจิกนั้นก็อาจจะต้องมีความที่ต้องระวัง ระวังในเรื่องของคนที่จะมาหลอกลวงโดยเฉพาะ ในช่วงนี้ท่านระวังพวกมิจฉาชีพอาจจะมาพูดจาหลอกลวงบางท่านถึงกับเสียเงินเสียทองก็มีก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นให้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของบ้านชิดติดกันนั้นอาจจะมีการลุกล้ำเขตแดนหรือว่าร้านค้าติดกันอาจจะมีการลุกล้ำเขตก็ได้ให้ท่านระวังไว้ในเรื่องของทางเข้าทางออกอีกเช่นเดียวกันให้ท่านระวังอาจจะมีปากมีเถียงเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ เรื่องเล็กๆอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต ในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเจ็บป่วยท่านอาจจะเกิดการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันก็ขอให้ท่านระวังในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้กันให้ดีชาวราศีพิจิกนั้นท่านเป็นคน หนุ่มเป็นคนสาวถ้าหากว่าท่านเพิ่ง คบกันใหม่ๆอันนี้ก็ขอให้ท่านระวังท่านอาจจะเจอรักที่ หลอกลวงหรือว่าอาจจะไปเจอคนที่คิดที่ไม่ซื่อตรงกับตัวเราก็ขอให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีในช่วงนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนต่อมาเรามาดูในด้านของความดีกันบ้างชาวราศีพิจิกในช่วงต่อไปนี้ในช่วงต่อไปนี้จะมีโอกาสดีๆพบกับความสำเร็จเกิดขึ้นหลายๆอย่างหลายๆด้านรวมถึงในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภความรักและสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนั้นในด้านของการงาน งานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้นขอให้ท่านตั้งใจทำ ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จและจะมีโอกาสที่ดีจะเป็นงานที่เรียกว่ามีงานต่อยอดขึ้นไปอีก ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทก็จะมีเพื่อนฝูงอีกมากมายท่านทำงานรับราชการก็จะมีเจ้านายนั้นคอยให้การช่วยเหลือท่านอีกแต่หากว่าท่านเป็นนักพูดนักแสดงหรือว่านัก แสดงต่างๆท่านอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆก็ถือว่าดวงการงานของท่านในช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีพิจิกทุกท่าน ที่ฟังคลิปของเราแล้วนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเพื่อเป็นประโยชน์ในเป็นการแนวทางในอีกเช่นเดียวกันเราให้ความรู้กับท่านในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านคิดเห็นสิ่งใดที่ดีก็ให้ท่านกดติดตามไว้สำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงของวันที่ 9 นั้นจะมีดาวพระศุกร์นั้น เข้าสู่ในราศีธนูอันนี้ในเรื่องของการงาน ต่างๆนั้นตัวของท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงจะประกอบกิจการอะไรจะเป็นการค้าขายก็จะเป็นการรุ่งเรืองจะมีการต่อยอดได้อีกมากมายท่านอาจจะขยายกิจการ จากร้านเล็กๆให้กลายเป็นร้านใหญ่ก็เป็นไปได้ในช่วงของวันที่ 9ก็ถือว่าดวงดาวพระศุกร์นั้นส่งเสริมให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวทำอะไรก็จะได้ผลเกิดขึ้นในเรื่องการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันท่านจะ มีรายรับเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถึงจะมีรายจ่ายบ้างเป็นเงาตามตัวก็ถือว่าท่านไม่เดือดร้อนในเรื่องการเงินการทองนั้นท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นตั้งอกตั้งใจหากว่าท่านใดที่เรียกว่าขยัน ทำงานท่านก็จะได้เงินได้ทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำบางคนได้จับเงินหมื่นหรืออาจจะได้จับเงินแสนก็ได้เพราะว่าดวงชะตาของท่านดีแล้วในช่วงนี้ผิดกับในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นท่านลำบากมาเป็นบทเรียนท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงก่อนนั้นก็ติดขัดอยู่เสมอในเรื่องการงานก็มีทำบ้างไม่มีทำบ้างบางครั้งบางคราวออกรับจ้างเขาก็ไม่คุ้มกับค่าแรงค่าเหนื่อยในช่วงก่อนนั้นท่านล้มลุกคลุกคลานมาตลอดการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันอยากได้อะไรท่านก็ไม่ได้เพราะว่าท่านหาเงินไม่คล่องในช่วงก่อนนั้นจะหยิบจับอะไรก็มีคนคอยรังเกียจและมีคนเอารัดเอาเปรียบท่านอีกท่านจะทำอะไรก็มีคนรังเกียจรังชังบางครั้งทำงานก็มีเรื่องมีราวกับเพื่อนฝูงบางครั้งนั้นอาจถึงกับแตกคอหรือว่าแยกทางกันก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าต่อไปดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเราเคยเป็นลูกน้องเคยเป็นลูกจ้างแต่ต่อจากนี้ไปท่านอาจจะได้เป็นนายและอาจจะได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกต่อไปในช่วงต่อไปนี้ถือว่าดวงชะตาจะกลับจากร้ายให้กลับกลายมาเป็นดีสิ่งที่เราเคยไม่มีแต่ต่อจากนี้ไปจะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านล้วนแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านท่านจะได้โชคได้ลาภเป็นกอบเป็นกำท่านยิ่งขยันทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่านหลายช่องทางคนรักคนใคร่ก็เอาอกเอาใจเพื่อนฝูงก็ดีในช่วงนี้จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านคบใครในช่วงนี้ก็ไว้ใจได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโอบอ้อมอารีมีใจบุญใจกุศลคนก็อยากจะเข้ามา คบค้าสมาคมด้วยในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินนั้นท่านไม่บกพร่อง ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการในเรื่องของการงานดีการเงินดีก็มีตามมาโชคลาภก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นไม่ด้อยน้อยกว่าใคร ท่านเป็นคนที่มีโชคมีลาภมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างรวมถึงในเรื่องของโชคลาภคนรักก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภนั้นก็พอมีบ้างในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพิจิกนั้นท่านไม่ด้อยน้อยกว่าราศีอะไรในช่วงของวันที่16ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการงานบางท่านที่ทำงานรวมกันหลายคนนอกเสียจากจะมีเรื่องมีราวแล้วบางทีบางครั้งนั้นงานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีการสะดุดได้บางคนก็เอารัดเอาเปรียบกับตัวเราหรือบางคนก็รังเกียจตัวเราในช่วงนี้บางครั้งบางคราวเราทำดีอาจจะไม่ได้ดีเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังตัวเขาไว้การทำงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาอาจจะมีเจ้านายคอยมาจ้องจับผิดเราอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไรนักแต่สิ่งที่ดีๆก็มีนะในช่วงของวันที่16ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีพิจิกสิ่งดีๆก็มีเกิดขึ้นกับตัวของท่านล้วนแต่ในเรื่องของการเงินการงานการงานที่ท่านเคยทำนั้นบางทีท่านจะได้งานที่ดีกว่าเดิมก็ได้ท่านเคยนึกอยากจะเปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะย้ายงานท่านก็ย่อมจะทำได้ในช่วงนี้ท่านจะได้งานที่ดีกว่าเก่าท่านจะ ทำงานอะไรก็จะมีผลดีจะมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหากในเรื่องของการค้าขายน่าเหมาะที่สุดสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกทุกท่าน จะทำอะไรท่านรีบทำได้เลยลงมือทำได้เลยเพราะฉะนั้นจะเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับท่านท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังกันเมื่อเห็นดีเห็นงามท่านเข้ามาใหม่ๆก็ กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการเพราะฉะนั้นท่านจะ ทำอะไรก็ให้ท่านกลึกกลองดูให้ดีในช่วงนี้ท่านลงมือทำได้เลยท่านจะมีผลสำเร็จกับตัวของท่านทั้งนั้นการเงินการทองถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการงานก็ดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณในการรับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี